เป็นบ้านที่นุ่นตั้งใจทำมาก ตอนนี้นะคะมันเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ ห้องเนี้ยอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืน ถ้าเสร็จก็ฮารูฮาลาอยู่นะ Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือแบบสดชื่นมาก เพราะว่าบ้านจะเสร็จแล้วจ้า จะเสร็จที่แปลว่าอีกหลายเดือนอยู่นะโอเค เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าล่าสุดที่ทุกคนเห็นก็คือโครงเลยนึกออกปะซึ่งตอนนี้นะคะมันเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะโอเค เข้ามาข้างในนะ อันเนี้ยจะเป็นที่จอดรถ ที่จอดรถเนี่ยจะจอดได้ประมาณตรงเนี้ย3คันนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้อีก2คันประมาณ5คัน แต่ว่าถ้ารถคันไม่ใหญ่อะได้ประมาณ6คัน เพราะว่าบ้านเราแบบหน้ากว้างมากทุกคน แล้วก็จะทำเป็นกันสาดเพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่าเราจอดรถอะไรอย่างเงี้ย เวลาฝนตกเราก็แบบไม่อยากต้องมาคอยล้างคอยเช็ดอะไรเงี้ย เราก็เลยทำเป็นแบบปิดไปเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของแสง ซึ่งตอนนี้คุยกันอยู่ว่าตัวกันสาดเนี่ยมันค่อนข้างบล็อกแสงที่จะเข้ามาทางสตูอะฝั่งตอนเย็น ตรงนี้เราก็เลยคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจะเจาะตรงนี้จะเป็นแบบเพดานใสเพื่อที่ว่าให้แสงมันเข้าหน่อยไม่แบบมืดทึบจนเกินไปนะคะ แล้วก็จะแบ่งฝั่งสตูกับฝั่งบ้านแบบชัดเจนเลย ประตูนี้นะคะที่เข้ามาเนี่ยก็ปรึกษาซินแสเรียบร้อยแล้วว่าเป็นจุดรับทรัพย์ เพราะว่ามันตรงกับแบบทางสามแพร่งพอดีแบบเข้ามาเลยแบบเต็มๆรับพลังงานอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าไว้ใช้ทำธุรกิจอะที่ไม่ได้เป็นอยู่อาศัยเป็นบ้านอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็เน้นการแบบทำให้บ้านสว่างตลอดเวลานุ่นก็เลยเลือกบ้านสีขาวแบบสตูสีขาวไปเลยนะคะ มันก็เลยจะทำให้แบบรับทรัพย์ได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เป็นฝั่งสตูหมดเลยทุกคน อันนี้คือสตูแบบกว้างมาก เราจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะ ก็คือจะเป็นสตูตกแต่ง เนี่ย ตรงนี้จะเป็นสตูตกแต่ง มาจนถึงเสานี้นะคะ แล้วก็เราจะปิดทึบ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสตูลิมโบก็คือเป็นสตูฉากสีๆเนาะ เดี๋ยวเราจะติดลิมโบไว้ตรงนี้ อันนี้อาจจะเป็นโซนแบบแต่งหน้าหรืออาจจะทำเป็นแบบเคาน์เตอร์สำหรับปรุงน้ำหอม เดี๋ยวค่อยว่านะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของ ซึ่งเดี๋ยวจะทุบไปข้างหลังอีก เพราะว่าแค่นี้น่าจะเก็บไม่พอโอเคก็ประมาณนี้สำหรับสตู แต่ว่าจะบอกว่าฝ้าเพดานคือสูงมากแบบโปร่งโล่งสบาย แล้วก็เวลาที่เราจัดแสงอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบฉ่ำอะแล้วก็ตรงเนี้ยจะเห็นว่าคัทเอาท์ไฟจะอยู่ข้างหน้าเลย เพราะว่านู่นมีโครงการที่จะซื้อรถตู้ แต่ว่ารถตู้ของนู่นเป็นไฟฟ้า 100% นะคะ เพื่อที่ว่าแบบเราติดตั้งไอตัวแท่นชาร์จไฟรถก็คือสามารถทำได้ง่ายเลย คือมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีติดโซลาร์เซลล์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เขาก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าเป็นโซนหน้าบ้านอย่างเงี้ย มันจะควบคุมแผงไฟได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่แบบสนใจติดโซลาร์เซลล์นะคะ ควรจะให้ช่างของโซลาร์เซลล์อะเข้ามาดูแล้วก็วิเคราะห์ว่าเราใช้ไฟเยอะแค่ไหน ตอนกลางวันใช้ไหมตอนคืนเปิดไหมอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทีมงานนะคะ ตอนแรกมา2คน ตอนนี้มา5คน 6 คน มีในท้องอีก1คนนะคะ ก็ยินดีกับคุณโบด้วยนะจ๊ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นครัวหล่อเหมาะสำหรับการแบบชงทีชา จะบอกว่าตรงเนี้ยเรากำลังคุยกันเรื่องเคาน์เตอร์ของครัวอยู่ เพราะว่าหลังจากที่เปิดแบบไปเขาบอกว่าเดี๋ยวระวังหงายหลัง ตรงเนี้ยมันก็เลยยังไม่ได้ยึด
ได้ยึด
ใช่เพื่อที่ว่าจะคุยกันว่าทำยังไงให้มันไม่หายหงายหลังแบบลองสเปซกันอยู่นะคะ ซึ่งที่มันช้าขนาดเนี้ยเพราะว่าพวกตู้อะไรเงี้ยนุ่นบอกเขาเลยว่าพวกที่เป็นชั้นขั้นนะคะคือยังไม่ได้ให้เขาติดตั้งอะไรเลย เพื่อที่ว่าจะมาดูว่าชั้นมันใช้ได้จริงหรือเปล่า คือไม่อยากแบบมีมาแล้วแบบใหญ่เกินหรือแบบเล็กเกิน อยากให้มันวางแล้วพอดีสวย ออกไงวะ ทุกคนหาประตูบ้านตัวเองไม่เจอ ถ้าเป็นครัวไทยอ่ะจะออกทางนี้ ซึ่งเราจะทำเป็นตู้แบบไม่เห็นแบบซ่อนเอาไว้ ซึ่งอีกแง่หนึ่งก็คือซ่อนสินแสด้วย โดนแน่นอน เข้าแล้วก็ทะลุออกไป บอกสินแสไม่มีประตู แต่ว่าจริงๆแล้วมี ซึ่งออกไปฝั่งเนี้ยก็จะเป็นครัวไทย เป็นห้องซักล้างนะคะ แล้วก็เป็นห้องแม่บ้าน เดี๋ยวเราดูตอนเสร็จอีกทีก็ได้ เพราะว่าไม่ได้มีดีเทลอะไรเยอะฝั่งนี้เป็นห้องแมว ห้องแมวคือเลิศเกินละ ใหญ่มาก แต่ว่าด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาเดินได้ทั่วบ้านอ่ะ แต่ว่าตอนนี้คือจะจำกัดให้เขาอยู่แต่ในห้องก็เลยกลัวเบื่อกลัวเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเป็นห้องแมวที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีกระจกเยอะเพื่อที่ให้เขาดูวิว วิวที่ตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้อะน้องนากลางทุ่งมาก เดี๋ยวบอกอีกที ก็ถ้ามีสปอนสวนก็อาจจะเป็น แล้วอันนี้คือให้เลือกอะไรอ่ะ
พวกนี้ก็คือเอาอย่างเช่นกระจกเงาห้องน้ำมาชอบสีประมาณไหนอะไรเงี้ยทีวี
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ mock up ทีวีให้พี่นุ่นดู
ตัวอย่าง
อ๋อ เป็นกล่อง
มันจะเป็นแบบนี้
จึ๊บ ใช่ เอาไว้แบบให้น้องแมวเดินบนทีวีได้
อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูป insert น่ารักทุกปิก แล้วนะให้เลือกอะไร
สมมติถ้าเป็นหน้าบานตู้อะตู้เสื้อผ้าหมายถึงว่าพวกที่เป็นตู้ใสอะไรเงี้ยหรือว่าตู้โชว์กระเป๋าหรืออะไรก็แล้วแต่
อ๋อ ซึ่งกระจกนี้เราได้สปอนยังคะ
ยังเลยค่ะ
จบ
กระจกนี่
โอเค
.x สปอน
อ๋อ ดอทเอ็กสปอนเลิศอ่ะ เนี่ยอย่างสีอย่างเงี้ย เนี่ยเข้าได้อ่ะ เกือบละ ถ้าให้เปิดเข้าได้ ถ้ายังไม่เข้าก็ยังไม่เปิด
แล้วก็มีไม้พื้นที่นุ่นยังไม่มีลองเลือกเอาสีที่
สมมติว่าในแบบเป็น
อัน
นุ่นชอบสักนิดนึงก็ดี
สีนั้น
เนี้ยฉันชอบสีประมาณนี้เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าเวลาฉันเอาเครื่องสำอางวางพื้นแล้วถ่ายอ่ะ สวย
อ๋อ
แต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะสูงไปต้องมีอีกชั้นหนึ่งให้น้องปีน แต่ตรงนี้ทำเป็นไอ้นี่ดิ เออ
ที่นู่นแก้เยอะนะครับพี่โนพี่โบ
โอ้ เรียกว่าแก้ทุกอาทิตย์ ทุกเดือนทุกเดือน
เอางี้เดี๋ยวเปลี่ยนอีกรอบเดียว เปลี่ยนอีกทีเดียว จบ อามาฝั่งนี้ฝั่งนี้แต่ว่าใต้บันไดเราจะทำเป็นอะไรฟิก
เป็นสวนหินแล้วก็มีต้นไม้ปลอม
ก็หินเข้าได้ต้นไม้ปลอมเข้าได้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นทุกคนตอนแรกก็กลัวว่ามันจะเล็กไปอะพอมันเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันก็ใหญ่ละ
ทีวีอยู่ไหนเป็นข้างหลังเหรอ
ตรงนู้นแต่ว่าทีวีจะเป็นแบบหมุนได้หมุนไปฝั่งนู้นก็ได้หมุนไปดูฝั่งครัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกเขาแล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนบีบว่าแบบไม่ได้อยากได้บ้านแบบกว้างไปมันเหงาอะเวลาเดินแล้วก้องๆแบบเหมือนอยู่ศาลาวัดอะไรเงี้ยไม่เอาเพราะว่าฝั่งสตูมันเหมือนศาลาวัดอยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยเสร็จแล้วพวกผนัง
ใช่พวกนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเริ่มลงสีรองพื้นละที่ว่า
ซึ่งไฟบ้านเรานะคะหรูหรามากแลมติจูดทั้งหลังเลยแล้วก็เข้ามาดูให้แล้วว่าการติดตั้งเป็นยังไงต้องใช้อะไรบ้างนะคะก็ขอบคุณแลมติจูด ที่เมตตาอาปาขึ้นหุยบ้านมีบันไดแล้วอะ ตรงนี้ก็จะเป็น feel loft feel อะไรเอาไว้อย่างนี้
ใช่ใช่
แล้วอันนี้ก็เดี๋ยวแขวนกุญแจรถเป็น feel แบบกลับมาบ้านแล้วขึ้นบันไดแขวนเอากุญแจรถแขวนเสร็จสรรพอันนี้ติดฟิล์มยังกระจก
อันนี้เป็นกระจกใสแต่ว่าติดฟิล์มกันรอยไว้ให้ก่อน
ซึ่งบ้านเรานะคะใช้ฟิล์มเยอะมากแต่ว่ายังไม่ได้ดูว่าจะเอายี่ห้อไหนเป็นพิเศษเข้าได้ อันนี้เป็นระเบียงยังไม่ได้ติดกระจกขึ้นมาจริงๆมันจะมีแบบที่กั้นเป็นกระจกแล้วก็โน่บอกว่าเดี๋ยวจะทำระเบียงลาดไม่ให้มีน้ำขังแต่ว่าตอนนี้น้ำฉ่ำ
เป็นขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราต้องปรับให้น้ำมันลงสองทางนี้ใช่
อ๋อฟังไว้นะทุกคนปรับให้น้ำมันลงสองฝั่งถ้าน้ำขัง .x
จ้ะ
อันนี้เป็นน้องน้องคนสุดท้องนะคะยังไม่เสร็จซึ่งฤกษ์ย้ายเข้าของเราอะนะวันนี้คือวันที่29กันยาซึ่งฤกษ์ย้ายเข้าของเราคือ15พฤศจิกางงเหมือนกัน โอเคไม่งงไม่งง
นุ่นยังไม่สรุปห้องพระเลย
แค่ไม่สรุปห้องพระมันเลยช้าเหรอ
ถูก
อันนี้คือห้องมืดนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วห้องนี้เป็นห้องดูหนังทุกคนมันก็เลยจะมืดมากๆนะคะแต่ว่านุ่นอาจจะทำเป็นห้องที่แบบมีชั้นด้วยเพื่อแบบเก็บของสะสมแบ็คพิงค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเป็นแบบโซฟายาวเลยสำหรับนอนจะนอนดูหรือว่าจะนอนหลับก็ได้เลยแล้วแต่ตามอัธยาศัย อันนี้คือห้องพระนะคะ คือห้องพระจะกว้างนิดนึงเพราะว่าเวลาที่หลวงพ่อมาทำธุระในกรุงเทพอะไรเงี้ยเขาจะนอนห้องพระเพราะว่าเขาแบบนอนเป็นเตียงเป็นอะไรไม่ได้นะคะถ้านิมนต์มาเนี่ยส่วนใหญ่อะหลวงพ่อจะอยู่แต่ในห้องพระอะไรอย่างงี้ก็เลยทำห้องพระให้กว้างนิดนึงแล้วก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวข้างนอกอะค่ะตรงเนี้ยเป็นกระจกใช่ไหมแต่เดี๋ยวข้างนอกอะจะทำเป็นสวนเพื่อที่ว่าจะได้แบบเป็นวิวสวยๆแต่ว่าถ้ามองเข้ามาจากนอกบ้านอะจะไม่เห็นสวนเป็นสวนซ่อนแอบซึ่งบ้านเรากระจกเยอะมากอย่างที่บอกนะคะฟิล์มเข้าได้ มาต่อ อันนี้เป็นห้องนอนของนพลักษณ์เองท้าดา ซึ่งห้องนอนเราอะเล็บไว้เลยว่าเอาไม่ใหญ่เอาเป็น feel แบบพอนอนเพราะว่าถ้าสมมุติว่านอนห้องใหญ่ๆที่แบบมันกว้างเกินอะไรเงี้ยนุ่นไม่ชอบมันรู้สึกโหวงเหวงมันกว้างเกินนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นออกไปตรงระเบียงที่แบบมีสวนได้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีต่อมาที่ใหญ่กว่าห้องนอนก็คือห้องแต่งตัวจ้าซึ่งห้องแต่งตัวเนี่ยภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่ามันสวยอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบสวยมากแต่เสียดายที่แบบแสงเข้าฝั่งนี้ใช่ปะแล้วกระจกต้องอยู่ฝั่งนี้แบบ fix ตอนแรกจะทำกระจกแบบเลื่อนแต่พอเสร็จแล้วเพื่อนบอกว่ามันเลื่อนไม่ได้เลื่อนได้ปะ
ล่าสุดที่คุยกันก็คือสามารถเลื่อนไปปิดได้
อ๋อเป็นเลื่อนได้เป็นแบบรางแอบเพื่อเลื่อนกระจกได้ข้างบนก็จะวางเป็นขนนกอะไรแบบคุณนายแบบลูกผู้ดีเดี๋ยวดูนะแต่ดูตอนบ้านเสร็จอยู่ไปสักปีหนึ่งอะลูกผู้ดีถ้าเสร็จก็ฮารูฮาลาอยู่นะ อันนี้เป็นที่นั่งใช่ไหมเออนั่งได้จริงอะเรามองไปแบบเห็นหลังคาโกดังช่ำ เออแต่แสงสวยนะตรงเนี้ยคือแบบถ่ายรีวิวตรงนี้ ว้ายแสงฉ่ำมาก แกว่าตู้จะพอของปะโดยเฉพาะกระเป๋าแล้วความสูงอ่ะมันจะวางได้จริงปะเบอร์กิน
Birkin วางได้ชาแนลวางได้ที่มันจะวางไม่ได้จะเป็นพวกหลุยที่มันเป็นทรงใหญ่
ไม่ใช่อะไรนะเสื้อผ้าก็ไม่พอแล้วหนึ่งพอมาเห็นอะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นลิ้นชักใส่พวกชุดชั้นใน อะไรพวกนี้มากกว่า
ซึ่งห้องนอนเรานะคะพอเข้ามาในเนี้ยปุ๊บอะเดี๋ยวจะมีการเปิดห้องแต่งตัวใช่ปะแต่ว่าพูดไว้ก่อนเลยว่าห้องจะเป็นเปิดประตูแบบพิสูจน์ลายนิ้วมือเท่านั้นจะไม่มีรหัสใดๆทั้งสิ้นแล้วก็แบบมีสแกนม่านตา อันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำก็เน้นกว้างเน้นอะไร
ใหญ่มาก
คือบีฟไว้ว่าไม่อยากได้ห้องน้ำแคบเพราะว่าตอนเด็กเคยโดนขังห้องน้ำแล้วแบบไม่ชอบอยู่ในห้องน้ำนานๆจะเป็นคนที่อาบน้ำเร็วมากถ้าห้องน้ำแคบๆแบบเวลาไปญี่ปุ่นไปเกาหลีอะไรเงี้ยไม่กล้าอยู่ในห้องน้ำนานๆนะคะโดยเฉพาะห้องน้ำที่มันเป็นตู้แบบกระจกอะที่แบบเดินเข้าไปแล้วแบบมีฝักบัวแล้วอาบอาบอาบจะบอกว่านู่นอาบน้ำ5 นาทีได้เสร็จแต่ห้องเนี้ยอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนทั้งชาติซึ่งโคมไฟตรงเนี้ยนะคะถ้าในแบบอ่ะมันจะเป็นพวงกลมๆใช่ปะแล้วแบบโชคดีมากเลยที่เราไปเจอที่แลมติจูดแบบเหมือนแบบเป๊ะ 100% เราก็เลยจะได้ใช้โคมตรงนี้เป็นแลมติจูดนะคะสวยมากซึ่งใครที่ต้องการการออกแบบนะคะหลังพฤศจิการอบ้านฉันเสร็จก่อนหลังพฤศจิกาติดต่อได้ .x แต่ขอเป็นหลังพฤศจิกานะตอนนี้ยุ่ง ขอคิวยากมาก
นุ่นต้องสรุปห้องพักก่อน
Doing nothing, swagging every day around your people.
แบบอาจจะเปลี่ยนมีเปลี่ยนนิดหน่อยจากคลิปแรกที่เราทำมา เพราะว่าด้วยความที่พระเราเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือรูปแบบของชั้นอะพอซอยมามันมีไม่กี่ชั้นกลัวจะวางไม่พอหรือว่าแบบวางมามันจะดูเลอะๆเทอะๆนะคะ ก็เลยมีการเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบชั้นที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโซนเทพอะจะมาอยู่หน้าประตูแทน โอเค ประมาณนี้นะคะบ้านนุ่นก็เรียกว่ายังไม่เสร็จแต่ใกล้จะพยายามเสร็จให้ได้แบบสิ้นปีนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าเป็นบ้านที่นุ่นตั้งใจทำมากทุกห้องคือแบบมีส่วนร่วมตั้งแต่แบบหน้าบ้านเข้ามาจนถึงทุกที่นะคะ แล้วก็ทีมงานออกแบบเหนื่อยกันมากนะคะ ใครที่แบบอยากสปอนเซอร์นะคะ ก็สามารถเข้าได้นะคะ ตอนนี้มีสุขภัณฑ์ที่ต้องการนะ แล้วก็มีกระเบื้องลายไม้นะคะ มีโซลาร์เซลล์กระเบื้องในห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีแอร์นะ รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าก็สามารถเข้าได้เลยนะคะ ก็จะทำให้เต็มที่ทุกคน ก็ขอให้ทุกคน support ในการแบบส่งให้คลิปนี้แบบคนดูเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบตรงไหนนะ แล้วเดี๋ยวบ้านเสร็จเราเจอกันนะจ๊ะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Telling me you got it, you must be.